หวัดดีครับหวัดดีทุกๆคนนะครับ วันนี้บอลอยู่ที่ท่าเรือสีธนูนะครับ น้ำแห้งครับ วันนี้จะมาห้อยดูครับ ข้างหน้าบอลตรงนี้ก็มีคนลงอยู่สองคนนะครับ แต่ว่าไม่รู้หาได้เหมือนกันนะ ดูครับ น้ำแห้งหมดเลย น้ำลงครับ ไปครับเดินไปดู ว่ามีอะไรให้หาบ้าง เขามีสวิงด้วยนะครับ ที่บอลเน่นนี่เหมือนจะจับอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าจับปู ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไปครับ โอ้บอลได้ยินเสียงตอกแล้วครับ ป้าแกน่าจะเอาหอยนางชอยเหมือนกันนะเดี๋ยวบอลก็อยากได้หอยนางชอยเหมือนกัน เนี่ย ป้าคนนั่นครับ หอยนางชอยแน่ ไปครับ โหดูปิงตัวนั้นครับ บอลคิดว่ามันหายใจจะไม่ออกเลยหรือเปล่าอยู่ในสองนี่ดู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 ปากมัน โอ้โห ปูหินครับดูตัวปูตัวอย่างใหญ่อะ นี่นี่นี่ ดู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 อุ้ยมันจะออกมาเปล่า นี่นี่ ดูลูก อุ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้ไม่เอาที่จับมา นี่ หอยลูกยอ เอาครับ ดูดีๆดูดีๆ นี่ครับ เห็นไหม นี่ตัวใหญ่เลย ดูครับอีกลูกหนึง เห็นไกลๆเลย นี่ครับ มันเจอหอยขาวผลน้ำอีกแล้วครับ นี่สองตัวเลยตรงนี้ตัวนึง จุดติดกันเลย โอ้ ตัวเดียวครับหอยขาว หอยกันได้สองตัวนี่ นี่ เอาไปครับ มันจะปากห้อยอีกแล้วครับ มันจะ ใช้ที่ มันเจออีกครับ สองรู สองรู นี่ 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 ลงไปแล้ว นี่ เจออีกนะครับ เห็นมันใช้รูเลยครับ โอ้ ใช่ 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 น้ำลงไปแล้ว นี่ หอยลูกยอไม่ค่อยขึ้นครับวันนี้ น้อยมากเลย หอยลูกยอครับ นานๆ เจอทีนะ ตัวหนึ่งครับ นี่หอยลูกยอ หอยคันไท โอ้ย บนในน้ำผลขึ้นตรงนั้นครับ หอยเลย โอ้ หอยขาว หอยขาว นี่ โห ดูปลิงข้างหน้าบอลครับ ตัวยาวมากเลย น่าจะร้อน หอยลูกยอ ดูครับ ถ้าไม่สังเกตจริงๆ ก็ไม่รู้เลยนะครับว่าคือหอย ดู เดี๋ยวบอลจะให้ดูหอยชนิดหนึ่งครับ อันนี้อยู่คล้ายๆ กันครับ กับหอยนางช้อย แต่กินไม่ได้นะ เดี๋ยวลองตอกดูข้างในครับ ว่ามันเป็นยังไงหอยนี่กินแล้วเมา นี่ครับดู อุ้ย ตัวมันจะเล็กว่านะครับ มันก็ไม่ค่อยมีเนื้อนะ มันกินไม่ได้หอยเนี้ย ดูข้างใน นี่ครับ เนื้อไม่ค่อยมีหรอก กินไม่ได้นะครับ มันก็อยู่คล้ายๆกับหอยนางชอยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวมันจะเล็กกว่านะ นั่นนะครับ เห็นไหม มันจะก่ออยู่เหมือนหอยนางชอยเลย แต่ว่าตัวจะเล็กกว่านะครับ นั่นแหละ เยอะเลย จะอยู่ตามโขดหินเยอะเลย อยู่เหมือนกับหอยลูกยอเลย ใช่เปล่าครับ หรือปะการัง อุ้ย ใช่ครับ หอยขมทะเลก็เยอะนะครับ เนี่ย แต่บอลแมว แกงอร่อยมากเลย ใช่หรือเปล่าครับนี่ ตั้งอยู่ โอ้ ใช่ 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 นี่ เจออีกครับ นั่น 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 นี่ ต้องสังเกตดูดีๆ โอ้ ใช่ ใช่ นี่ นี่อีก ใช่ไหม อุ้ย นี่อีก สามตัวติดเลย นี่ก็น่าจะใช่ โอ้ ใช่จริง นี่อีก นี่อีก นี่ ข้างหน้า โอ้ย กังเมื่อกี้ ใช่จริง โอ้ นู่น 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 ตัวนึง นี่ อุ้ย นี่ใช่ปะ โอ้ ใช่ด้วยครับ นี่อีก โอ้ย โอ้ ตาไม่ดี เพลินเลยครับทีนี้ ต้องสังเกตดีๆ ใช่ปะนี่ โอ้ ใช่อีกครับ นู่นใช่ปะ หนึ่งตัว โอ้ย สองตัวใช่ โอ้ นี่ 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 นี่ใช่ปะ โอ้ ใช่ เต็มมือละ อุ้ย นี่อีก นี่ โอ้ เต็มมือ เก็บก่อนครับ ตัวหนึ่ง อุ้ย สองตัว นี่อีก โอ้ ต้องสังเกตดีๆ ครับ นี่ คลื่นแรงใช้ได้เลยนะ ไม่ใช่อันนั้น นี่ใช่ นี่ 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 ข้างหน้าอีก นู่น เต็มมือแล้ว นี่ อุ้ย นู่นอีก นี่ครับ นี่อีก อุ้ย เยอะเลยวันนี้ เต็มมือเลยดู อุ้ย นู่นอีก นี่ ตั้งไว้บนก้อนหินก่อนครับ นี่ นี่ นู่น น้ำลึกอยู่ อุ้ย ที่ขาบอลก็มีนะ เนี่ย นี่ สองตัว นี่ โอ้ย คลื่น นั่น นี่ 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 นู่นตัวนึง นี่ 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 นู่น นู่น นี่ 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 โอ้โห เพลินเลยแบบนี้ เต็มมือแล้วเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวไปดูได้เยอะยัง นี่ครับ ดูที่ได้สิ เยอะมากเลยวันนี้ อู้ เพลินเลยเนี่ย อุ้ย นู่นอีก นี่ ต้องดูดีๆ ครับ คลื่นมันแรงเหลือเกิน นู่นครับ อยู่ข้างหลังเลย ลึกเลยตรงนี้ นี่ นี่ครับ นู่นครับ โอ้โห เยอะ เอาตัวนี้ก่อน นี่ นี่ ข้างหน้า นี่อีก ใช่ปะ ไม่ใช่ ต้องดูดีๆครับ บางทีก็ตาลายเหมือนกันนะ ตัวใหญ่เลย หนึ่งตัว สองตัว สามตัว นู่นนู่นนู่น สองตัว ใช่ไหมอะเนี่ย โอ้ ใช่ครับ อุ้ย ใช่ หนึ่งตัว สองตัว สามตัว เอาตัวนี้ก่อน หนึ่งตัว สองตัว สามตัว อุ้ย สี่ตัว สี่ตัว มีอีกไหม นี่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  ห้าตัว ดูครับ ตรงนี้สามตัวเลยทีเดียว หนึ่งตัว สองตัว สามตัว อ่ะ หนึ่งตัว สองตัว สามตัว นู่นนู่นนู่น สี่ตัว ตัวใหญ่ๆเลย นี่ ดูครับนี่ ที่บอลได้ เกือบจะเต็มถังแล้วนี่ ได้เยอะเลยวันนี้ นี่อีก ไม่ใช่ นี่ครับดู จะกลับแล้วแต่ว่าเพลินจริงเลย เนี่ย นี่อีก นู่นอีก นี่ครับดู เยอะจริงอะ นู่น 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 โอเคครับ ไปดูครับ ได้เยอะเปล่ากลับบ้านกัน โอเคครับ กลับบ้านกัน ดูในถังที่บอลได้ครับ เกือบจะเต็มเลยเนี่ย มีหอยขาวครับ กับหอยลูกยอ แต่ตอนที่ว่าจะกลับนี่ได้หอยลูกยอแบบเยอะมากเลยดูครับ โอ้โห บอลไม่เคยหาได้เยอะขนาดนี้เลยนะ ขึ้นเต็มเลย ตอนแรกคิดว่าจะไม่มีแล้วครับ แต่ไม่น่าเชื่อครับ บอลเดินออกมาอีกนิดนึง เจอจริงๆ นะ โอเคครับ ไป กลับบ้านกันครับ ฝนจะตกละ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้บอลไปก่อนนะ บ๊ายบาย